สวยไหมครับบรรยากาศยามเช้า ปลาซิวเข้าเต็มเลยครับ โห โอ้อันนี้เข้าเยอะครับ อันนี้2 4 6 8อันนี้9ตัวครับ โอ้โหเอาไปต้มมาม่านะครับ <laughs> ตัววันนี้เข้าครับ โห ปลาซิวครับ เยอะมาก ไซส์ เท่านิ้วชี้อะครับ แต่กุ้งเป็นไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่ๆนะครับตัวสวยๆนะครับ เห็นไหมครับนี่ ปลีกล้วยครับ อันเดียว2ปลีครับ เคยเห็นไหมครับของแปลกครับของแปลกพวกนี้มี2ครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดี FC แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองดักกุ้งให้ดูนะครับผมจะมาดักในคลองนะครับคลองเล็กๆนะครับเนี่ยเป็นสระเล็กๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับว่าพื้นที่แบบนี้สามารถดักกุ้งได้หรือเปล่าเดี๋ยวคอยติดตามผลงานกันนะครับ เปลี่ยนที่บ้างนะครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้างบรรยากาศสวยไหมครับ อันนี้พื้นที่รอบๆนะครับคลิปนี้มาเที่ยวพังงานะครับ มาเที่ยวบ้านนาครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผลงานจะได้สักประมาณไหนนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับผมไม่เคยดักนะครับคลิปนี้ผมมาทดลองให้ดูนะครับ ผมก็จะดักไว้ประมาณนี้ครับเนี่ยดักไว้ข้างๆตลิ่งนะครับ ฝั่งนี้ด้วยครับเนี่ยข้างๆตลิ่ง ผมอยากรู้ว่าพื้นที่แบบนี้มีกุ้งหรือเปล่าเดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับผมมาทดลองให้ดูนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับสนใจสั่งกันได้นะครับถ้าเข้าดีนะครับติดตามครับผม10หลังนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผลงานจะได้สักประมาณไหนเดี๋ยวผมจะนั่งตกปลาเล่นๆตรงนี้ครับ ติดตามนะครับ บรรยากาศดีมากครับฝนเริ่มตกครับ <laughs> ดูได้หลังนึงนะครับเมื่อตะกี้โอ้โหฝนตกครับ ฝนตกแล้วก็มืดแล้วด้วยครับนี่ครับ ปลาซิวเข้าเต็มเลยครับ ดูครับ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันพรุ่งนี้เช้าดีกว่านะครับว่าผลงานจะได้สักประมาณไหนนะครับว่าที่นี่จะมีกุ้งไหมเดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับค่ำแล้วครับ ดูไม่ได้นะครับแต่ว่าปลาซิวเข้าเยอะนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ ลองสั่งไปใช้กันดูนะครับ อันนี้คือตัวต่อนะครับ สวัสดียามเช้าครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่ดักกุ้งผมจะดักกุ้งติดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาชมผลงานกันนะครับว่ากุ้งกับปลาซิวจะเข้าสักประมาณไหนสวยไหมครับบรรยากาศยามเช้า ลองเปลี่ยนที่บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้มีคนมาช่วยยกนะครับ <laughs> ได้นะครับ นี่ครับ โหดูกุ้งไซส์ครับนี่ กุ้ง ไซส์ใหญ่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ดูนะครับ กุ้งตัว <laughs> ใหญ่เลยแหละครับนี่ ดูครับ ไซส์ เท่านิ้วชี้อะครับ กุ้งมีกล้ามครับ น่าเอาไปเลี้ยงนะครับ ติดกุ้งไซส์ใหญ่ครับที่นี่1 2ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ1 2 3 4 5 6 6ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ผมนึกว่าไม่มีกุ้งครับ มีเป็นกุ้งไซส์ใหญ่ครับ6ตัว เอาไปต้มมาม่านะครับเอาไปต้มมาม่านะครับ <laughs> อันนี้คือที่เขายกมานะครับ เมื่อตะกี้นะครับ อันนี้อันที่ผมยกมานะ อันแรก ดูครับนี่โห อันนี้แล้วก็ อันนี้ก็เข้าใช้ได้นะครับนี่ ดูครับ โอ้ กระเด็นออกมาแล้วครับตัวหนึ่ง <laughs> ตัวไซส์ใหญ่มากครับกุ้ง ดูครับนี่ กระเด็นออกมาแล้วครับ อันนี้เนี่ยครับ ดู โห นี่นะครับ อันนี้ก็อันนี้ได้2ตัวครับ โอ้ไม่ใช่2ครับ <laughs> อันนี้ได้4ครับ4ตัวนะครับ อันนี้โอ้อันนี้เข้าเยอะครับ อันนี้2 4 6 8อันนี้9ตัวครับ โอ้สุดยอดครับ อ่ะนี่ครับคนช่วยยกครับ <laughs> อันนี้ก็เข้านะครับ อันนี้เข้า2 4 5 6 6ตัวครับอันนี้2 4 6อันนี้7ตัวครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับโอ้โหเอาไปต้มมาม่านะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูวันต่อไปกันดีกว่าครับเขายกหมดแล้วครับดูวันนี้เข้าครับโห ปลาซิวครับ เยอะมาก ดูครับ ซิวกลม ตัวสวยๆนะครับปลาซิวเข้าเยอะมากครับ แล้วก็อีกหลังหนึ่ง อันนี้ก็ได้เป็นกุ้งนะครับ โอ้กุ้งหลายตัวอยู่ครับอันนี้2 4 6 7 8 8ตัวครับ กุ้ง เดี๋ยวเราค่อยไปชมผลงานกันที่บ้านนะครับฝนตกแล้วครับ ติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะใส่กระมังให้ดูนะครับมาลองดักให้ดูนะครับ เข้าดีไหมครับเดี๋ยวดักกุ้งดักปลาขั้นเทพ กุ้งแม่น้ำยังเข้าเลยครับ กุ้งคลองนะครับกุ้งคลองอันนี้ก็คือผลงานที่ได้ทั้งหมดของวันนี้นะครับเยอะไหมครับ เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ ผมไปดักรอบนี้ได้เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับเนี่ยครับไซส์ใหญ่ๆนะครับตัวสวยๆนะครับ เห็นไหมครับนี่ คลิปนี้ผมมาทดลองให้ดูนะครับ ว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพ สามารถดักกุ้งแม่น้ำนะครับ กุ้งคลองนะในลำห้วย แล้วก็ปลาซิวพวกนี้ก็เข้าเยอะนะครับ ลองสั่งไปทดลองใช้กันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ดักนะครับหรือว่าเหยื่อนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ พร้อมที่ดักนะครับ แต่งช่องทางเข้าสวยๆลองสั่งไปทดลองใช้กันดูนะครับ ที่ไหนมีตัวรับรองได้ชัวร์100%ครับ อย่าลืมสั่งกันนะครับ แล้วก็อุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนนะครับ ทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับติดตามนะครับ เยอะไหมครับ บรรยากาศสวยไหมครับ ตกแล้วครับนี่ครับ เปลี่ยนมุมมองบ้างนะครับ สั่งกันเยอะๆแล้วก็อุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ผมบอกให้เลยว่าได้ชัวร์ครับ ติดตามนะครับ